ต้องกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อๆกันที่เก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับมื้อนี้ก็ได้เป็นอ่าก้อยลอยเลือดครับมื้อนี้เลือดหลายครับ <laughs> ก็เลยได้ก้อยลอยเลือดครับซึ่งสุเทือมันจะได้แบบว่าซกเล็กครับ <laughs> มื้อนี้ก้อยเป็นก้อยลอยเลือดโอ้ผักเขาก็เป็นอ่าผักกาดขาวครับ มื้อนี้ได้แข้งมาครับพี่น้องครับได้แข้งมา นี่ต้นหอม มา แซ่บๆกันเลยครับพี่น้องครับอืม โอ้กิน ข้าวตอนเที่ยงครับนี่ก็เที่ยง อ่าข้างนอกก็ลมครับ โอ้ลมว่าจะลมหนาวแล้วพี่น้องครับ <laughs> ตอนกลางคืนอีกอะโอ้ลมดีครับลมดีลมหนาวมาละ มา โอ้ นี่ นี่ครับ อืม อืม โอ้ขมดีครับ ผมใส่ทั้งอ่ะ เพียสดอ่าดี ดีแท้ครับอ่าดีขวด ใส่ผสมกันครับ อืม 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 โอ้แซ่บครับ กะ ช่วงอ่า เที่ยงเที่ยงนี่ก็บ่ค่อยร้อนปานใดแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะเริ่มหนาวแล้วผมว่า เพราะว่ากลางคืนนี่โอ้ลมดีครับลมหนาวพร้อม อืม อืม มื้อนี้บ่ได้ไปเอา ผักใส่ครับ ลืมอยู่เลยครับ จะกินก็เลยคิดพ้อพอดีโอ้ โอ้แซ่บอีหลีครับ โอ้เข้ากันขนาดครับ เบิ่งเขาครับ สมชื่อข้าวเหนียว เดี๋ยวพริกมาพร้อมครับ <laughs> ผู้ได้มาข้าวเหนียวนี่แม่นครับ เหนียวอีหลีครับ อีกบ่โดนครับพี่น้องครับก็ได้กินข้าวไหม้แล้ว ดีอยู่ครับน้ำบ่ท่วม โอ้ผมไปเห็นอ่ะ น้ำเพิ่นน้ำท่วมโอ้ยต้นเพิ่นครับกว่าสิได้ กว่าสิใหญ่ได้ หมดทั้งปุ๋ยทั้งค่านาครับทั้ง ค่าหว่านค่ารถไถ อ่าน้ำท่วมเมื่อกี้นี่ตายเบิดครับ พวกหน้าหนองก็ ตายด้วยกันครับพี่น้องครับขนาดไกลจากน้ำโขงเพราะว่าน้ำ น้ำบ่ไหลครับน้ำโขงไหลบ่ทัน น้ำพวกน้ำซวยน้ำหยังครับ โอ้ก้อยมาหลายอยู่ครับ หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ตำเองครับ เมื่อวานเนี่ย ฝนตกแห้งหลายครับ ไปอ่ะ ผมใส่ปลาไหลไปนะครับตายหมดเลยครับ ที่ได้มากับประมาณโลเนี่ยครับ แต่ว่ามันตัวใหญ่ผมใส่สี่หลังหนึ่งครับ ผมสี่หลัง ได้โลหนึ่งก็ถือว่าโอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับแต่ว่ามันตัวใหญ่ เมื่อเช้านี้ได้ สามตัว เมื่อก่อนได้ หลายตัวครับประมาณหกตัวเจ็ดตัว ตุ่มสี่หลังนี่ถือว่าได้หลายอยู่เด้อครับ ไม้เด็ดครับไม้นี่ ผมใส่ทิมไว้ คืนนี้ก็ เอาไว้ประมาณจากสองคืนครับค่อยจะเอา เขาติดมือครับ เขาเหนียวหลาย มันหมักตังเมครับ กรอบดีขนาดครับ อืม อิ่มพี่น้องครับ โอ้ ถามตรงไง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวครับ <laughs> อืม โอ้เผ็ดดีขนาดครับ ทั้งพริกป่นพริกดิบ โอ้ สุดยอดครับ เป็นก้อยลอยเลือดได้ซดเลือด ก็ยังสิแซ่บเนาะครับพี่น้องครับ อืม บรรยากาศตอนเที่ยงครับ ถ่ายข้างนอกไปเลยครับ เที่ยวแดดเที่ยวบด มันมืดครับ เที่ยวลม ก็ถือว่าบ่ค่อยร้อน แต่ว่ากินพริกมานี่เหงื่อไหลแล้วครับ <laughs> รู้สึกร้อนแล้วบัดนี้ เอาครับพี่น้องครับ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามครับ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ สนับสนุนช่องเล็กๆนะครับ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับพี่น้องครับ คลิปหน้าอ่าถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ กดมาอ่าอยากเบิ่งยามปลาไหลได้ครับพี่น้องครับ ผมจะอ่าถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าผมยามมานี่ สี่มื้อละสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อสามมื้อครับ ผม ยามมาเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็ได้สามตัว ฝนตกครับ ตุ่มข้างโคก <laughs> ตุ่มข้างโคกปลาไหลก็เลย ช่วงอ่าซุ่มอ่าอยู่ในน้ำก็ มันก็เข้านะครับ ช่วงผู้ใดอยู่ทั้งเทิงก็บ่เข้า สามหลังเขาครับ แต่หลังหนึ่งนี่บ่เข้า อยู่ทั้งโคกครับ <laughs> ข้างโคกเอาครับ อีกสองมื้อ ผมจะไปยามเบิ่งถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ อ่าพิมพ์มาได้ครับว่าอยากเบิ่งยามปลาไหลน้ำฟกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ พาไปยามครับ ไม้นี่ไม้เด็ดครับ เอาครับพี่น้องครับต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ